สวัสดีนะครับ ผมวิษณุใจเสสมบูรณ์นะครับ เป็นสถาปนิกผู้ดูแลงานออกแบบโครงการเลอนีโอพรามแพร่กษาเทพรักษ์ครับ แนวคิดหลักๆในการออกแบบของโครงการเรานะครับ ก็เป็นแนวคิด Cool House Smart Design นะครับ ก็คือ Cool House ก็คือบ้านเนี่ยต้องประหยัดพลังงาน สอง Smart Design คือรูปแบบสถาปัตยกรรม ซึ่งทันสมัยเป็นโมเดิร์นซึ่งตอบโจทย์ แล้วก็เหมาะสมกับคนรุ่นใหม่ที่เลือกมองหาบ้านในแบบสไตล์โมเดิร์นแบบทันสมัยครับ หลังจากเราได้คอนเซปต์ในการออกแบบ Cool House Smart Design แล้วนะครับ เรื่องต่อมาที่เรามองก็คือเรื่องวัสดุที่จะมาตอบโจทย์ หนึ่ง คือเรื่อง Cool House ความเป็นบ้านเย็น ซึ่งช่วยลูกค้าประหยัดพลังงานเวลาเข้าอยู่อาศัย สอง รูปแบบสถาปัตยกรรมโมเดิร์นซึ่งตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ต้องการความทันสมัย เรามองเห็นว่าวัสดุหลังคา ห้า ห่วงไตรลอนคูลพลัสเนี่ยตอบโจทย์ทั้งสองจุดนี้ไม่ว่าจะเป็น Cool House การประหยัดพลังงานลดแสงสะท้อนความร้อนจากภายนอกอาคาร สอง รูปแบบสถาปัตยกรรมซึ่งทันสมัยเป็น smart design ความเป็นโมเดิร์นหลังคาสามารถตอบโจทย์เราจุดนี้ได้ด้วยความลาดเอียงแค่ เจ็ด องศา ซึ่งทำให้รูปแบบเนี่ยดูมีความเป็นโมเดิร์นทันสมัย สำหรับข้อดีในการติดตั้งหลังคาไตรลอนนี่นะครับก็คือระยะทับซ้อนซึ่งมากกว่าหลังคาทั่วไปก็คือระยะทับซ้อนของหลังคาไตรลอนเนี่ยคือ สามสิบ เซนระยะทับซ้อน สามสิบ เซนเนี่ยช่วยเรื่องการไหลย้อนของฝนนะครับถ้าฝนตกแรงๆเนี่ยน้ำไหลไม่ทันเนี่ยระยะ สามสิบ เซนในการทับซ้อนเนี่ยช่วยให้น้ำไม่ไหลย้อนเข้าตัวอาคารเข้าบ้านได้ครับ หลังจากได้ใช้หลังคากระเบื้อง ห้า ห่วงไตรลอนคูลพลัสมานะครับก็จะมีข้อดีในหลายๆข้อคือ หนึ่ง กระเบื้องเนี่ยเป็นมาตรฐานฉลากเขียว สอง ก็คือประหยัดพลังงานฉลากเบอร์ ห้า ก็คือลูกบ้านเนี่ยอยู่โดยไม่ต้องกลัวสารก่อมะเร็ง แล้วก็ประหยัดพลังงานไปในตัวด้วย วัสดุเนี่ยเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้านะและสุดท้ายก็คือว่าเสียงของฝนตกเนี่ยไม่ได้สะท้อนเข้ามาในตัวบ้านเลย เพราะวัสดุเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์มีน้ำหนักที่ดี สำหรับผู้ที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับและมองหาวัสดุหลังคาอยู่ หลังคา ห้า ห่วงไตรลอนคูลพลัสก็จะสามารถตอบโจทย์ ทั้งในเรื่องการประหยัดพลังงาน ในเรื่องการดีไซน์ได้เป็นอย่างดีครับ